ในวันนี้นะฮะผมก็จะพาทุกคนไปพบกับ ห้า แมปที่ควรจะดังมากกว่านี้ โดยในซีรีส์นี้นะฮะเราจะทำการรวบรวมแมปที่มีคุณภาพแบบค่อนข้างเยอะมากๆนะแต่ว่าคนเล่นเนี่ยมันค่อนข้างจะน้อยกว่าคุณภาพแบบสุดๆเลย คือแบบดูแล้วมันควรจะมีคนเล่นมากกว่านั้นอะไรประมาณนี้นะโอเคก็เป็นว่าแมปในวันนี้นะฮะมันจะมีคุณภาพมากแค่ไหน แล้วก็ควรจะมีคนเล่นมากกว่าปัจจุบันนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มดูกันเลยดีกว่า โดยแมปแรกของคลิปในวันนี้นะฮะก็คือแมปที่มีชื่อว่า Hexaria ซึ่งมันเป็นแมป อาร์ พี จี ที่เป็นการผสมผสานกันระหว่างเกมการ์ดและก็เกมเก็บเวลนะ อันนี้นะฮะจะเป็นจุดเกิดของเรานะ ซึ่งเราก็สามารถเดินมาได้ แล้วก็ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นตัวของ เอ็น พี ซี นะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดถึง เอ็น พี ซี ทีหลังแล้วกันนะ ก็พวกนี้นะฮะจะเป็นตัวของ monster นะก็คือเป็นบัณฑิต ซึ่งเราก็สามารถไปท้าดวลกับมันได้ โดยการที่เดินผ่านหน้ามันนะ เอ่อฮัลโหลพี่ โอเคเรียบร้อย ทำการ battle นะฮะ ก็นี่จะเป็นสนามการต่อสู้ของเรานะ ซึ่งมันจะเป็นเกมแบบสลับ turn กันเล่นนะฮะ ซึ่งเราก็สามารถทำได้ สาม อย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นขยับเลือกการ์ด แล้วก็ข้าม turn ซึ่งผมจะขยับสักครู่หนึ่งแล้วกันนะ เพื่อให้มันอยู่ใกล้แบบใกล้ตัวพวกนี้มากขึ้น โอเค ขยับไป แล้วผมก็สามารถเลือกการ์ดได้ ซึ่งตอนนี้ผมยังโจมตีมันไม่ได้นะ เพราะว่าระยะเนี่ยมันยังไม่ถึงนะ เพราะฉะนั้นก็ขอใช้เป็นการ์ด buff defense แล้วกันนะ buff พลังการป้องกันปุ๊บเรียบร้อย แล้วก็ศัตรูเริ่มมาแล้วนะฮะ โอเค พอขึ้น turn ใหม่แบบเมื่อกี้นะครับผมก็จะจั่วการ์ดนะ แล้วก็ผมก็สามารถใช้การ์ดได้แล้ว ผมจะลองใช้เป็น skill ทำให้ศัตรูมึนงงแล้วกันนะ ก็คือ skill นี้ปุ๊บ แล้วก็ใส่ตัวนี้ไปเลย เรียบร้อยนะฮะ จังหวะนี้มันเริ่มงงแล้ว โอเค แล้วตัวนี้มันเดินเข้ามาหาเราแล้วนะฮะ ก็ทำการต่อยไปหนึ่งหมัด โอ้ย แต่ตัวนี้นะฮะมันติดสถานะของการ์ดเราเมื่อกี้อยู่นะ คือมันงงอ่ะ มันก็เลยแบบตีพวกเดียวกันเองนะ เอาละแล้วก็เดี๋ยวผมทำการปิดฉากตัวนี้ก่อนดีกว่านะ ปิดฉากไปปุ๊บ จั่วการ์ดมาแล้วก็ตบหน้าแรงไปหนึ่งทีตู้มเรียบร้อย ส่วนพี่แกก็ยังเดินงงอยู่ <laughs> พี่แกเดินมั่วมากเลยอะเอาละแล้วก็ทำการกด skill Slingshot ไป ยิงมันปุ๊บ buff damage ด้วยเมื่อกี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เรียบร้อย สามสิบเจ็ด damage ตาย แล้วเราก็ชนะนะฮะ แล้วเราก็ได้การ์ดมาด้วยนะ เป็นการ์ดแบบว่า skill โยนหิน ก็คือเกมนี้นะฮะ ถ้าเกิดเรายิ่งฆ่า monster เนี่ยเราก็จะได้การ์ดมาเป็นของตอบแทน แล้วก็ได้เงินมาด้วย ซึ่งตัวของเรานะฮะก็สามารถจัด deck ได้ตรงนี้เลยนะ ซึ่งผมก็ทำการจัด deck มาแล้ว เป็น deck ที่ชื่อว่าอูวูนะ <laughs> ก็เนี่ย อันนี้จะเป็น deck ของผม ซึ่งถ้าเกิดผมอยากถอดการ์ดนะฮะ ผมก็สามารถกดที่การ์ดตัวนั้นได้ อย่างเช่นผมอยากจะถอด skill มึนงงอะก็กดถอดไปปุ๊บ ตอนนี้ก็จะเหลือแค่การ์ดเดียวใน deck แล้ว แล้วก็สามารถกดออกการ์ดได้ เพื่อจะใส่การ์ดตัวอื่นเข้ามาใน deck เรานะ และตัวของ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะฮะ คือมันเป็นแบบตัวแลกการ์ดนะ ก็คือถ้าเกิดเราได้การ์ดแบบโยนหินเมื่อกี้มันประมาณ สี่ อันนะฮะ แล้วก็สามารถแลกเป็นการ์ดหนังสติ๊กแบบเมื่อกี้ได้ หนึ่ง อัน เกมนี้นะฮะมันก็จะมีตัวของหมู่บ้านด้วยนะ ซึ่งหมู่บ้านเนี่ยก็จะมีคนขายการ์ดอยู่ แล้วก็สามารถมานั่งคุยกับเขาได้ อย่างเช่นคนนี้นะฮะ ซึ่ง เอ็น พี ซี คนนี้เนี่ยเขาก็ทำการขายแพ็กการ์ดในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ เรียกได้ว่าโคตรแพง ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับแมป Hexaria นะ มันก็เป็นแมปที่ค่อนข้างดูแปลกแหวกแนวดีนะ แล้วก็มีคุณภาพด้วย แต่ว่า ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ คือคนสร้างเนี่ยเขาสร้างมานานแล้วล่ะ แต่จู่ๆนะฮะเขาก็ไม่ได้อัปเดตต่อนะทำให้เกมเนี่ยมันแทบจะร้างไปเลยนะฮะในปัจจุบันนี้เนี่ยก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ map แรกว่าแต่ผมเป็นอะไรวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยว bug วิ่งเฉย และ map ที่สองนะฮะก็เป็น map ที่มีชื่อว่า Grapplesphere ซึ่งมันเป็น map แนว obby ที่ผมบอกเลยว่ากราฟิกแล้วก็ระบบการเล่นเนี่ยค่อนข้างจะหล่อเท่พอสมควรเลยนะ ก็ระบบการโดดหลักๆของเกมนี้เลยนะฮะมันจะเป็นการโหนไอ้ตรงนู้นไปนะ ซึ่งเราก็สามารถโหนได้โดยการที่เล็งให้แม่นๆ แล้วก็กดฮุกไปปุ๊บเรียบร้อย แล้วก็ขึ้นมานี้ฝั่งนี้ โอ้เกือบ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 เอาละแล้วก็ไปอีกรอบหนึ่งล็อกไปฟึบโอเคโอเค ถึงไหมถึงไหมโอเคเกือบไม่ถึง แล้วก็ทำการโรไปนะฮะฟึบแล้วก็โดดเล็กน้อยถึงปานกลาง แล้วก็ตรงนี้มีอีกอันหนึ่งไป แล้วต้องโหดดีๆนะ ไม่งั้นมันจะตกได้โอเค เกือบตกแล้วเมื่อกี้เอาละแล้วก็เรามาถึงนี้กันนะฮะเป็นการแบบโอ้เดินทางแบบรวดเร็วมากแล้วก็เรียบร้อย มาถึงนี้นะฮะต้องระวังตกด้วยนะเพราะเราเป็นบอลนะเราไม่ใช่คนมันมีโอกาสลื่นไหลสูงมากเอาละเข้านี้ต่อปุ๊บเรียบร้อยนะฮะจังหวะนี้เกิดการวาร์ปสักอย่างหนึ่งแล้วก็เรียบร้อยลงมาแล้ว แล้วก็ทำการโดดไปฟึบเก็บเหรียญ Subway Surfer แล้วก็อันนี้คืออะไร รู้สึกว่าจะเป็นด่านใหม่นะฮะ และเสียงแบบโคตรอีลุงตุงนางเลย <laughs> น่าจะไม่ดังเกินนะในคลิปอ่ะ ก็ตรงนี้เป็น checkpoint เหรอ คืออะไรเนี่ย เข้าไปปุ๊บ เข้าไปเรียบร้อย เข้า checkpoint ที่หนึ่ง แล้วนี่คืออะไรเนี่ย checkpoint สอง เอ๊ะเดี๋ยวนะสามทำไมมันเยอะจังเนี่ย เดี๋ยวนะ คืออันนี้คือจบไปเหรอ คือเกมมันยังอัลฟาอยู่นะ มันยังทำไม่เสร็จเหรอ น่าจะใช่นะ อันนี้น่าจะแบบ the end หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เราลองเข้าให้หมดเลย เอาละ เข้าสิบเอ็ดแล้วก็สุดท้ายสิบสองปุ๊บ อ้าว จบละ แต่เวลาไม่หยุดนับเฉย คืออะไรเนี่ย แล้วตรงนี้คืออะไร อันนี้เป็นแบบ โอ้รางรถไฟนะฮะ เรียกได้ว่า high speed มากจังหวะนี้ แล้วก็เรียบร้อยรวยเลยเก็บเหรียญ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับเอ่อตัวของ Grapplesphere นะ ก็เป็น map obby ที่ค่อนข้างน่าสนใจดีนะ แต่น่าเสียดายนะที่แบบมันยังเป็นอัลฟาอยู่นะ มันก็เลยแบบยังไม่ได้มีอะไรให้ทำมากมาย คือแบบเล่นแป๊บเดียวจบเลย แต่ถ้าเกิด map นี้นะฮะมาทำเสร็จนะก็น่าจะเป็นอีก map ที่น่าสนใจมากเลยนะ และ map ที่สามนะฮะก็คือ map Board Life ซึ่งก็เป็น map ที่กราฟิกแล้วก็อะไรเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูหวือหวามากนะ แต่ว่ามันเป็น map ที่เหมาะมากเลยนะสำหรับการเล่นกับเพื่อนเนี่ย แต่ว่าปัจจุบันนี้นะฮะแบบนี้มันมีคนเล่นเพียงแค่ประมาณ สิบ คนเองนะ ก็ map นี้นะฮะมันเป็น map รวมบอร์ดเกมที่มีบอร์ดเกมให้คุณสามารถเล่นกับเพื่อนได้เยอะมากเลย ก็ไม่ว่าจะเป็นตัวของ เอ็ก โอ นะฮะซึ่งผมก็สามารถมานั่งเล่นกับคนนี้ได้แบบว่าเนี่ยมานั่งเล่นปุ๊บแล้วก็ผมลงตรงกลางแล้วกันนะ ผมเล่น เอ็ก โอ ไม่เป็นอ่ะก็ใช้แบบทักษะงูปลาสักอย่างหนึ่งเอาละทำการติ๊กไปนะฮะน่าจะเสมอมั้งงานนี้ โอเคบล็อกไว้เอ้ยไม่ใช่นี่หว่าเขาชนะ <laughs> เรียบร้อย ตรงนี้นะฮะเป็นในเกมหนึ่งก็คือ Crossfire ซึ่งมันจะเป็นเกมแบบตีลูกบอลไปมานะ และตรงนี้เป็นเกมที่มีชื่อว่า Connect โฟร์ ก็คือมันเป็นเกมแบบหยอดเหรียญลงไปตรงแท่นมันนะคือผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าหลายๆคนเคยเล่นหรือเปล่า แต่ว่ามันเป็นเกมที่ คล้ายๆกับ เอ็ก โอ นะแค่แบบมันจะเป็นการหยอดเหรียญลงเข้าไปข้างในแทน โดยจะมีเหรียญสองฝั่งเป็นแบบสีแดงแล้วก็สีฟ้านะ แล้วก็ตรงนี้นะฮะเป็นเกม Battleship ซึ่งก็เป็นเกมที่เราเนี่ยสามารถที่จะวางเรือลงไปในกระดานได้ แล้วก็ให้แต่ละฝ่ายสลับกันเดานะว่าเรือตรงไหนมาอยู่ตรงไหนบ้าง และบอร์ดเกมสุดท้ายของ map นี้นะฮะก็เป็นบอร์ดเกมที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะชื่นชอบมากเลยนะนั่นก็คือตัวของหมากรุกนั่นเอง ซึ่งก็เป็นหมากรุกแบบกติกาแทบจะเหมือนกับหมากรุกปกติเลยนะฮะแค่หมากรุกในเกมนี้เนี่ยคือมันไม่สามารถ castle ได้อะคือแบบเราไม่สามารถเอา king สลับตำแหน่งกับเอ่อตัวของ rook ได้ แต่ที่เหลือนะฮะมันก็คล้ายๆกับหมากรุกธรรมดาแบบสุดๆเลยนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคนมันเหลือแค่แบบเซิร์ฟเนี้ยมีคนเหลือแค่ประมาณ สี่ห้า คนเองนะคือแบบมันแทบจะไม่คือแบบมันแทบจะไม่มีใครเล่นอะไรกันแล้วอะประมาณนี้สำหรับ map ที่สามนะอาจจะดูแบบสั้นไปนิดนึงนะเพราะว่า map มันก็มีประมาณนี้แหละแต่ถ้าเกิดคนเบื่อแล้วไม่มีอะไรจะเล่นกับเพื่อนนะฮะก็สามารถมาลองเล่นแบบนี้กันได้นะเป็น map ที่ผมว่าคนเล่นเนี่ยมันควรจะอยู่ที่ประมาณแบบ สองร้อย สามร้อย มากกว่าหลักสิบนะ และแบบที่สี่นะฮะ อันนี้เป็น map ที่ไม่สามารถเล่นในมือถือได้นะ แต่ว่าผมเคยเล่นสมัยที่ผมนั่งเล่น Roblox ในร้านเกมนะ ก็ map นี้นะฮะมีชื่อว่า Entry Point ซึ่งมันเป็น map ที่มีแรงบันดาลใจนะฮะมาจากเกม Payday ในคอมนะ ซึ่งมันก็เป็นเกมแนวปล้นที่เราเนี่ยจะเป็นโจรจากองค์กรสักองค์กรหนึ่งนะฮะที่จะต้องบุกแทรกซึมเข้าไปในสถานที่ต่างๆในเกมนี้ เพื่อจะบรรลุเป้าหมายให้ได้ ซึ่งเป้าหมายส่วนใหญ่ของเกมนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการขโมยบางสิ่งบางอย่างออกมานะ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องบุกแบบเงียบๆเสมอไปนะฮะ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเราสามารถเลือกการบุกได้ สอง ประเภทนะ ก็คือการบุกแบบเงียบๆปลอมตัวเข้าไป หรือว่าจะเป็นการบุกแบบถือปืนร้อยนัดวิ่งเข้าไปบวกกับตำรวจเลยก็ได้ คือเรียกได้ว่า gameplay เนี่ยค่อนข้างจะมันมากเลยนะเวลาที่ยิงกับตำรวจในเกมนี้เนี่ยเพราะว่าตำรวจนะฮะมันก็ฉลาดอยู่พอสมควรนะคือบางตัวเนี่ยมันก็มีโล่คอยบังด้วยทำให้ปืนเนี่ยยิงยากขึ้น และนอกจากนั้นนะฮะตำรวจในเกมนี้ยังสามารถปา flashbang ได้ด้วย แล้วก็มีหน่วย sniper ด้วยทำให้การปล้นของเราเนี่ยค่อนข้างจะท้าทายมากๆและนอกจากนั้นนะฮะความยากในเกมนี้เนี่ยก็มีให้คุณเลือกประมาณ ห้า ระดับด้วยกัน ซึ่งระดับยากสุดเนี่ยผมบอกเลยว่าตำรวจเนี่ยมายิงโคตรแรงเลยนะ และนอกจากความยากที่มีให้เลือกค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะเกมนี้เนี่ยมันก็ยังมีเนื้อเรื่องด้วยนะ แล้วก็มีด่านให้เราเล่นเนี่ยประมาณเกือบเกือบสิบด่านเลย ซึ่งมันก็เป็น map ที่ฟังดูเจ๋งมากๆเลยนะ แต่ว่าน่าเสียดายนะฮะที่ปัจจุบันนี้เนี่ย map นี้นะฮะคือเนื้อเรื่องมันเหมือนจะจบไปแล้วนะ คือเขาไม่ได้อัปเดตด่านใหม่มาแล้วอะทำให้คนเล่นในปัจจุบันนี้นะฮะมันก็ค้างอยู่แค่ประมาณ แปดร้อย คนนะ ซึ่งมันก็ถือว่าน้อยอยู่แหละ เมื่อเทียบกับคุณภาพ map ที่แอนิเมชันระบบการเล่นแล้วก็ความฉลาดของ เอ ไอ เนี่ยมันค่อนข้างจะแบบฉลาดมากๆ แล้วก็ดีมากๆเลย ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ map ที่ สี่ Entry Point และ map สุดท้ายของคลิปในวันนี้นะฮะก็คือ map Real Life Apartment ซึ่งก็เป็น map แนว showcase ที่มีมากกว่าแค่การเดินสำรวจแบบเฉยๆนะฮะเพราะระบบใน map นี้เนี่ยถือว่ามีเยอะมากเลย ก็ช่วงนี้นะฮะคือมันเป็นช่วงฮาโลวีนนะคุณก็อาจจะเห็นได้ว่ากราฟิกเนี่ยมันจะดูแบบค่อนข้างมืดๆหน่อย แต่ว่ากราฟิกถึงแม้มันจะมืดนะฮะมันก็ดูสวยงามมากเลยนะ แล้วก็อันนี้เป็นร้านเลยเนี่ยอันนี้คือผมยังไม่ได้เข้ามาเลยนะตั้งแต่อัปเดตฮาโลวีนมา อันนี้คือร้าน Trick or Treat ก็อันนี้นะฮะจะเป็นหน้าตาอพาร์ตเมนต์ของเรานั้นเราก็สามารถเข้าไปได้เลย ก็ทำการเปิดประตูเข้าไป ปุ๊บเรียบร้อยโอ้โหเสียงประตูปิดมันแบบ hardcore มากเดี๋ยวให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะเนี่ยพอเข้าไปปุ๊บ ได้ยิ่งกว่าดังผีอีก <laughs> คือตอนแรกที่ผมเข้ามาในเกมเนี้ยคือประมาณปีที่แล้วอะตอนเข้ามาครั้งแรกตกใจนะเสียงประตูโคตรดังอะเอาละแล้วก็เข้าไปที่ห้องของเรากันนะฮะคือห้องเราเนี่ยมันจะอยู่ค่อนข้างสูงนะประมาณชั้นสาม เอาละนี่ห้องของเราอยู่นี่เป็นแบบรูปค้างคาวด้วยฮาโลวีนเอาละเข้าไปเลยปุ๊บเรียบร้อยนะฮะมีใครตายด้วยนะรู้สึกว่าจะเกิดการ impostor ข้างในนี้สวัสดีครับพี่มีใครอยู่ไหมอ๋อสวัสดีพี่อันนี้นะฮะจะเป็นห้องครัวนะซึ่งแล้วก็สามารถปรุงอาหารได้แบบค่อนข้างจริงจังเลยนะก็คือมันจะมีเมนูอยู่แถวนี้ซึ่งนี่ก็คือเมนูทั้งหมดในเกมนี้นะก็เนี่ย มีแบบเกือบเกือบสิบอันเลยนะสำหรับเมนูในเกมนี้ถือว่ามีเยอะมาก แล้วเราก็สามารถทำตามเขาได้จริงๆด้วยนะแบบว่าสมมติเนี่ยผมอยากจะทำตัวของขนมปังไข่ดาวผมก็สามารถทำตามได้เลยก็อย่างแรกให้เอากระทะขึ้นไปที่เตาก็หยิบกระทะมาแล้วก็ทำการวางไป กด place วางไปปุ๊บเปิดไฟเปิดถูกใช่ไหมน่าจะถูกแล้วก็ หยิบน้ำมันมาน้ำมันมะกอกใส่เข้าไป แล้วก็ไข่เจอแล้วเอาละทำการปิดประตูแล้วก็เอาไข่ใส่เข้าไป โอเคเรียบร้อยนะฮะจังหวะนี้เรากำลังทอดไข่อยู่นะแล้วก็ระหว่างนี้เราก็ไปเอาขนมปังออกมา วางที่ที่มันเหมาะๆนะแล้วก็ทำการหยิบมีดมาฟึบแล้วก็เอามีดหั่นขนมปังไปฉบเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ได้แบบสไลด์ขนมปังมาแล้วนะ แล้วไข่ดาวสุกแล้วนะฮะเราก็สามารถเอาขึ้นมาได้แล้วก็ไปแปะกับหน้าไข่เรียบร้อยนะฮะแล้วจังหวะนี้เราก็ได้ตัวของนี่ขนมปังไข่มาแล้วอันนี้เป็นห้องนั่งเล่นซึ่งเราก็สามารถมาเล่นคอมได้ซึ่งคอมเนี่ยก็สามารถกดได้เยอะพอสมควรนะผมสามารถเล่นตัวของ Roblox Studio ได้กดเข้าไป เอาละเปิดมาปุ๊บวางของ โอ้ไม่นะ จอเทาเอาเรียบร้อย <laughs> Roblox crash คอมโคตรกากเลยแล้วก็อันนี้นะฮะเป็นกระดานหมากรุกนะซึ่งเราก็สามารถมานั่งเล่นหมากรุกกับเพื่อนได้แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องเครื่องมือช่างแล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำใช่ไหมเอ่ยใช่ห้องน้ำแล้วก็ตรงนี้เป็นห้องส้วมแล้วก็อันนี้เป็นห้องปาร์ตี้นะฮะว่าแต่ใครปิดไฟเนี่ยขอเปิดไฟหน่อยเพื่อนมองไม่เห็นก็อันนี้เป็นห้องปาร์ตี้ซึ่งเราก็สามารถมาเปลี่ยน background ฉากหลังนี้ได้แล้วเราก็สามารถเลือกเพลงได้โดยการที่มานั่งตรงนี้นะฮะแล้วก็ทำการหยิบตัวของ iPad ขึ้นมาแล้วเราก็สามารถเปิดเพลงได้ซึ่งเพลงเนี่ยก็ถือว่ามีให้เลือกแบบเกือบจะครึ่งร้อยเลยก็ว่าได้นะผมลองเลือกเพลงดูซิกดไฟล์แล้วกันเป็นเพลงไฟล์อะไรไม่รู้แล้วก็ทำการกดเปิดเพลงมาตรงตั้งค่า นี่ฮะเพลงมาแล้ว <laughs> เสียงเพลงแบบตึงๆลิขสิทธิ์เต็มๆและเพื่อนมีนี่ด้วยเอ่อไฟ อาร์ จี บี นะฮะเรียกว่าเต้นกันแบบเมามันมากจังหวะนี้แล้วก็ตรงนี้มีแบบมีคอมด้วยแล้วก็สามารถตั้งค่าต่างๆนานาได้เรียกได้ว่าเป็นเกม showcase ที่มีหลายอย่างให้ทำเยอะเลยนะก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวของ Real Life Apartment ซึ่งถ้าเกิดผมแบบทำอาหารให้ดูเยอะกว่านี้เนี่ยผมว่าคลิปมันน่าจะยาวมากๆเลยนะก็เป็นว่าเป็นประมาณนี้กันฮะสำหรับแบบสุดท้ายของคลิปในวันนี้ ก็เป็นประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปในวันนี้นะสำหรับห้า แมพก็แต่ละแมพเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างมีคุณภาพพอสมควรเลยสำหรับเออสายตาผมนะก็ช่วงนี้นะฮะผมไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะคือผมแบบค่อนข้างจะเหนื่อยๆนะแล้วก็คอนเทนต์เนี่ยมันก็ไม่ได้หมดหรอกแต่มันรู้สึกตันๆยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะทำให้คลิปช่วงนี้เนี่ยมันก็อาจจะอัพลงน้อยกว่าปกติเล็กน้อยนะแต่ผมก็จะพยายามหาคอนเทนต์มาอัพลงเรื่อยๆแล้วกันนะฮะก็เป็นว่าถ้าเกิดใครมีความคิดเห็นยังไงคือคลิปนี้นะฮะก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะแล้วก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะบ๊ายบาย